รเปิดใจมาในมีน้ำนมเขามาหาน้องหล่าแล้วปะกาดมีอ่บาแะแต่แบบพอได้คุยเห็นปะไ่เห็นแต่แบบคนพิเศษในใจเนี่ยมีแหละยังบมมียังโมมีอยู่ป้าเปิดใจแต่โดนยังบมมีอะน้ำนมที่ว่าเข้ามาถงอโอขึงนใจอยู่เป็นนั้นสาเหตุนั่นแหะคือเบาะโมมีผู้บา่าว ทุกคนเขาแบบถ้าเขามาปุ๊บเลยแบบเขาแบบอยากเดี๋ยวนี่แล้วนี่แบบเข้าใจห่อนนะแบบเขาเป็นคนใจเย็นเขาก,ก็เลยบอชนะแบบคือเขาเจ้าทักมาปุ๊บแลยเขาเจ้าอยากเอามาเป็นแฟนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยโอเคนะพอทางสมุเองกาได้มาหาทางอสาวโสดนามใหม่ว่าสันซันเอาก่อน<ด>อื่นทางสมุเองกาซิคโคย์หยาดอ่ะเขาไปทักทายน้องไปก่อนเด้อเนาะโดยสบายดีน้องอ่ะโดยเนาะ อ่าก่อนอื่นทางเอก็กซ์ซิโคลีย์เนี่ยอ่ะาทำสื่อก่อนนะสือ่อว่จาจังไหนน้องหลานื่อปลายฝ่าสื่อน้องปลายฟ้าโอ้อาอยุจ่กปีน้องละ่ะสิบแปดปีอโอ้แตคือถ้าน้องหลานเปิดใจมากนี่แต่ล้นแล้วปะก๋าได้ประมาณผิดขวาสงผิดแล้วหาเขาโวจื้อโอ้ประมาณผิดเลยสองผิดเลยแล้วเนาะหลังจากที่แบบเปิดใจมาในมี่น้หนุ่มเขามาหาน้องหลานแล้วปะก๋าไม่มีอะแต่แบบพอได้คุยเป็นปะ แต่ว่าคนพิเศษในใจเลยมีแหละยังบมมียังบ่มีอยู่ป้าเปิดใจแต่โดนยังบมมีอ่านมมที่ว่าเข้ามาถึงอกถือใจอยู่เป็นนั้นสาเหตุนั่นแหละคือบ่บ่มีปูบะบางคนเขาแบบถ้าเขามาปุ๊บเลยแบบเขาแบบอยากเลี้ยนนี่เลี้ยนนี่แบบเขาใจหอนนะอเขาเป็นคนใจเย็นเขาก็เลยบอกนะแบบคือเขาเจ้าทักมาปุ๊บแต่เขาเอยากจเอามาเป็นแฟนเดี๋ยนี้เดี๋ยนี้เลย บมมพพูมาเพราะเราเป็นคนใจเย็นนะคะบูมาคนใจอหอนชองมาเ่าก็ต้องแบบศึกษาดูใจกันก่อนเนาะสิใหม้มาเป็นตอนนี้ปึ๊บปั๊บมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะแม่นก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนแม่เนเฮาสิมาแบบชงมาคนเฮาสิมาเป็นอ่าผู้บ่าวผู้สาวกันบ่แม่นสิเออ้อลมกันเดี๋ยวนี้ตอนนี้เอาเดี๋ยวนี้รถมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะต่างลมกันก่อนเช่เดือนสเดือนเมนอ่าประมาณเฮาคุยแบบเฮาศึกษาดูใจก่อนสิมาเป็นอ่าผู้บ่าวผู้สาวกันอย่างที่หลายนี่ประมาณ จ3เดือนมันน้องหลานเนาะกนรในรายสาเหตุที่ว่ายังอาโสดคือเก่าการย้อนว่าพ่อแต่คนใจห้อนเป็นคนใจเย็นค่ะคุณห่อคนใจห้อนเดี๋ยโเดี๋ยวเดี๋ยวเี๋ยวราสาเหตุก็คือท่านน้องหลานก็เลยอาเปิดใจเนาะยังเปิดใจอาลอยเปอร์เซ็นคือเก่าถ้าน้องหลาน้นสาวโมเมนต์อาอายุเพิ่นไลยแลบบอยากล้มกับเพิ่นมาก เอออายุลายบ่สำคัญท like, okay. like like, ี่เขาบปิล oh. ท hey, ี่คำว่าเปินเขาเปิลเปิลที่อายุแน่ดาวเปิลโอ้ก็คือคาว่าเปินแบบตั้งแต่ใดๆแบบเปินใจห่อนแบบเปินเป้าอยากไดอย่างนี้อย่างนี้เลยวเขาก็บอ่มแล้ว่เขาเปินใจเย็นโดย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 ก็คือข้อไม้แบบทีผ่านมาแบบเขามาหาเนี่ยก็คือใจห่อนมีเอออยากให้เดียวนี่คบเดียวนี่เออมันก็เป็นไปบ่ได้น้องหลานเนาะคนเฮาก็ต้องสิมาอ่าเป็นอ่า ผู uhm. ้บ่าวผู้สาวก็ต้องให้โอกาสกันก่อนโอลมกันก่อนเนาะอันนี้ก็คือเควรอยากให้เดี๋ยวนี้เลยบ่าวอาถ้าน้องหล้าแบบมีสเปคของตัวเองอยู่บ่คือในผู้บ่าวนี่สเปคกะหน้านไนี่วามสำคัญขณะก็บ่สำคัญแบบหักเข้าีใจแบบอยู่น้ำแล้วมีความสุขก็พอแล้วเอออยู่มาแล้วก็อยู่น้ำกันมีความสุขสางซาน้ำกันเนาะอ๋ออันอยู่เพลินในศา้องหล้าแบบ ลองคาดเขาว่าลงเบิงโอ้หะสามสิบมันหาสิบเนาะคั่นว่าเกินห่างก็ลองคุยกันเบิงบางเถื่อเขาอาชีเนี่ยครูอาชีเป็นรุ่นใหญ่ก็มีเนาะไม่เพราะว่าเฮาอ่าอีหยังเดี๋ยวได้ความหักจากรุ่นใหญ่ก็ซัมพอพุ่นแหละเนาะไม่เนีอตัวเองก็แบบเป็นคนที่มักผู้ใหญ่บ่มักเด็กน้อยเลียวเดีนวแปนน่ะอืมแม่นถ้าแบบล้มเล็กเนาะเล็กน้อยบ่เดี๋ยวจะหน่อยก็ผิดเทียงกัน หน่อยก็ได้เลิกกันเมนเมนหน่อยก็เลิกลาการโดยมันมีหลายสาเหาตุนอนโรงลรมเนาะตาน้องลรก็เลยเออลองเบังแบบผู้บา่าวแบบแถวบ้านเฮาในเชียงลขา,ขงายบ่มีบ่มีกะเขาเขอมาหยอกมายังก็ไม่ได้สนใจเพิ่งเพิ่งกะให้กะด่าเขา <laughs> <laughs> เอาเอาง่ายๆก็คือลมลมลมโคตรน้อยแบบนี้นะก็เจ้ายั <laughs> งแบบว่า ยังยังมีความเป็นผู้ใหญ่ยังหาเงินเองผมเป็นยังแบบยังบ่เข้าใจเฮาหั่นน่ะโดยส่งมากันยังขอเงินนําพ่อนําแม่เนาะอันนี้แหละคั่นสิเอารุ่นน้อยนี่ก็จัาหน่อยก็ได้เลิกลากันเออปะกันย้อดไล่โค้องล่ลักหลายคนแล้วในบ้านนี่ก็ปะกันี่เอากันยังน้อยที่9เอากันกับปลาเมนๆเรื่องสาเหตุเชียวปลาการกันนั่นนี่แหละความบ่เข้าใจกัน เออหาเงินหาทองมาผัดบวบถึกต้องกันแล้วก็ผิดกันเลิกลากันเนาะแบบบางคนก็หาเขาไม่ได้อบครัวผัดอีกคนผัดแบบห้าร้อกไปแมนนั่นแหละก็คือความหมายคนแบบนี้อยากกินนีคนเขาอยากเก็บขนาดเมนเมนเมนตรงละเนาะอันนี้แหละก็คือทางน้องหลาได้ซราสมมติว่าอ่าสีอยากแบบสร้างครอบครัวแบบอยากอยู่อยากกินแบบนี้ขนาดน้องลาน้องหลาแบบอายุหอดจักปีจะสิคิตออกจาผัวนี่ มันหดยามเอาแล้วก็สิบแปดสิบเก้าเานี่แหละก็หดยามเลยในกระเถางเลยโดยก็คือทางลรงหลาแปบว่าเปิดใจในคันว่าถือคนถือแบบถือคนอ่าถือใจบัวอยู่ทางในก็ตามเอาเนาะเอารึว่าเศร้าแบบนี้่นะบางเถื่อเฮาเอาคือเฮาเอาดูบ่เหม็นเฮาจะเอาลูกเอาเต่าหรือด๊อกเสิร์ฟเฮาเอาแล้วเฮาเอาลูกเอาเต่าเนี่ยโอ้ยเจ้าหน่อยกว่าอยากลูกอยากเต่าเดี๋ยวกับผิดเทียงกัน นี aa, ่ยก็มีหลายปัญหาคือก nice. like ันถ้าเอากันไปแล้วบอเอาลูกเอาเต่าเนี่ยกะบอกพอเอานะพอไงซะพอเอาอยู่ลำกันเจ็ดปีห่งสองปีกัเอาก็ได้สองสามปีนี่ก็ยังว่ายังยังว่าไวน้องหลายบางเถื่อเห็นบ่บางเถื่อช่วงแบบยังใหม่ๆปีสองปีนี่ก็ยังแบบโอเคอยู่ยังดีอยู่เออสี่ห้าปีผ่านไปยังสิคือเก่าป่ะแมนแมนแมนนั่นแหละมันก็สาเหตุว่าเออยใส่หลายปีแบบนี้มานะมันสิคือเก่าบ่มันสิเป็นจังไดโน่แบบนี้นะ อืม๋ยวคือทางน้องหลาดิสาแบบทางน้องหลามีอไอเอน้องจะคนซะไอคนหนึ่งไอคนหนึ่งน้องคนหนึ่งแต่บ่แม่นน้องแท้ๆคนละหอกคนละแมฆต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมาอยู่นํากันแบบมันแบบละน้องก็อยู่แต่น้องเฮาก็อยู่แต่เฮาดิแบบเขาก็อยู่เฮือนปูเงินหยางเขาเขาก็อยู่นี่เออแบบพ่อกับแม่เจ้าเอากันแบบพ่อเฮากับเม่เฮาน่ะป้ากันแล้วแม่เฮาเอาผัวใหม่อู้อันนี้น่ะเป็นน้องนะลูก ลูกทิพย์พอหมเมรเฮาโอ้แล้วเพื่นไปใช่ปะพอฮะนะเมร์เพื่นกะเอาเม,มีอะไรแล้วโอ้เพื่นกเป็นคนในบ้านเนี่ยบน้องล่ะเป็นคนแถวมณฑน,นโอ้เพื่นกัเลิกรากับเมร์จะกันตัดหลายปีละวสองสามปีโอ,โอ้เดี๋ยวเพื่นกับสร้างครอบครัวใหม่เรียบร้อยไม่ต่างคนต่งางสร้างครอบครัวไม่ทางเจ้าก็อยู่น้ำอาแบบกพอกับเมร์ แบบอยู her her <im lly> ่ในเมทาแบบคือทั้งพ่อเจ้าหลังจากเลิกลากันเพิ่นก็ติดต่อมาหาเจ้าอยู่บ่ก็มีติดต่อนี่แบบโทรมามถามว่าเป็นจังได๋สบายดีบ่เออเพิ่นก็ถามอยู่เนาะส่งมาก็คือทาน้องลาก็ใหญ่เด้อเด้แม่เนาะเพิ่นก็สบายใจเงินคําเพิ่นส่งยืนอยู่บ่น้อง ฝืนมี่ฝืนกระหายหนี่ทุกแล้วแซนท่องแซนพอได้สื่อขนมกินเลยนะฝือนกะแบบเฝืนกะสร้าง,งครอบครัวใหมา่ได้เฝืนไฮไลท์ฝืนกะจริงใจม,มึงเถียงเอากับบุก้าเอานี่้พอฝืน,น,นกะมีลูกมีเต่ากับครอบข้อใหม่เพิ่นแล้วเพิ่นกะมีอะไรลูกเต่าเพิ่นอ่ะมีแล้วเพิ่นหนึ่งกับพี่ป้ายโอ้เพ<อ>ิ่นกะมีเรียบ,บร้อยเนาะเมนเมนมันกะโบคือเก่าโชว์มากกับภาระของเพินน่นเนาะอือโดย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 ก็คือท่านองหลังก็เลยจังแบบบัญหาจังอยากเอารุ่นใหญ่ก็คือ Icate, อยากเอามาแบบได้ความอบอุ่นเนาะทางนองกับแบบว่าขอใจเข้ายกว่าแบบหลุดเดียวกันนะโดยคุณใหญ่กว่าโดยซองมาก็คืออ่าทางนองกับโบมีอีหยังมีแต่แบบพผลหน้ากับโบคือโผล่เขานะโดยโดยเข้าใจน้องละการเปิดใจในครั้งนี้ก็อยากให้น้องอ่าเจอคนที่ดีเนาะอ้าสมมติว่าคือทางอ่าแบบว่าทางผู้บ่าวเพิ่นฝั่งไทยบ่แบบนี้นั่งละ แล้วเพิ่นหักมักเจ้านี่เพิ่อนอยากให้เจ้าไปอยู่นาแล้วสิเจ้าสามารถไปได้บ่ไปได้แต่ไปเดื 1, อนหนึ่งสอเดือนเทากับมาหาแม่เรา,าเลยใช่ไหมกลับลงไปหาเพิ่นโอ้ยแบบไปไปมามาเนาะคัการหาิให้เขาไปตั้งหลักปักฐานอยู่ในหันนี่ยโบสามารถไปได้เนาะถ้าบไ่ไปไปมามาแบบนี้นะเดือนหนึ่งชองเดือนอมาทื่อไปทื่อชีก็ถือว่าโอเคน้องล่ะเนาะเออเขาสิไปอยู่พูมิมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ อพ่อแมเ<ใ>นี่ยอกแตนอ,ตนอมนชม,มากก็คือเ้าต้องแบบว่า,าหาหาแบบว่าหาเงินหาทางแล้วมาปลุกสังเฮือนชานบ้านเฮาโมาเมนต์แบบแบบคืออนาคตต่อไปเขากับบหูเดียว,<ม>ว่าเขาจะเป็นจังใดเอย่ขา,ขอขาขอขอหอดงเมนเมนเพว่าั้งเมนแมนผพ้ว่าชงมากคืออนาคตเอมันบบเห็นอนาคตเขาทำลูกอนาคตรูกเขาอีกโดยเมนมนนั่นแหละก็คือ ถ้าเาม่อยู่ชีสูงพิษเลิกลากันเหาสามารถมาอยู่เกอนซันเท่าไรเนาหนหนะเดี<ม>๋ยวบอกไปว่าคืออนาคตดอกวาสนา้ออันก็คือคนเหาป่าว่าได้อ่าหักกันแล้วหรือว่าได้อยู่รำกันแล้ว,ก,ก,ลวกับบุญอยากให้เลิกให้ยังกันเนาะอแม่น<ม>แต่หลายคนเลิกกันเขาก็มีเหตุผลแม่นถ้าบ่มีเหตุผลบอ่อ่าบ่สามารถเลิกได้ม,มีสาเหตุผลภายลาวเนาะคนกัคนหัก บางคนกัแบบนี้คนอื่นบางคนกัมีอมือที่สามเข้ามาที่สื่บางคนกัเลือกในการแบบว่าปวดเปลี่ยนบอกซ้อนก็คือเก่ามันเห็นอะไรคือเก่ากัเฮาก็บ่มักกันใด้นีนี้นะแน่มันก็เกิดความเบื่อหน่ายนั่นแหละเกิดความเบื่อหน่ายมันก็เลยอยู่ต่อไปกันบ่ได้ดอกแบบนี้เนาะอนั่นแหละทั้งหมดคือทั้งหลายสิ่แบบเปิดใจออกแบบออกมาเปิดใจแบบนี้นะแบบมักพุบบ่าวนะทางใดอ่ะเราใส่ก็ได้แบบโปรติ โอ้สิเป็นฝั่งลาวบอสิเป็นฝั่งไทยบอหรือว่าต่างประเทศเนี่ยไทยก็ได้เนาะหลักๆก็คือโคอ่าคนที่ขอด้วยเฮ้าแม่ฮักเพงเฮ้าแล้วก็หับได้ในสิ่งที่เฮาเป็นโดยแมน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 เขาแต่แปลว่าหับในสิ่งที่เฮาเป็นแล้วก็หากในครอบครัวอะไรตะเนาะคนจะมาเขามาหาเฮ้าในทาง่ามีภาระบอกครอบครัวเฮ้าในมีภาระน้องนั้นเนาะหลายหลายอย่างแม่น นี่ระละลายอย่างขนาดบ่ว่าท้านองหลากก็คือแบบบริเฮียนออกมาจากแบบพุ่งเรียนหลายปีแล้วบอ๊ะก็หลายปีละสองสามปีละสองสามปีแล้ว,อลวโอโดูดดูดเป็น,นยนังไงคือบริเฮียนต่อพ่อแม่ปะกันแล้วก็บ่มีเงืนขึ้นก็เลยออกอืออถมถ้าว่าพอได้ส่งเสริมเฮียนยังว่าใครเนาะมีเออยังว่าสีโอเคเนี่ย วา่าซันชาเนาะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าทางน้องหลา่าบริยนยนต่อออกมาก็เลยหาเงินหาคำ้ำปัจจุบันนี่กะน้องหลาเนาี่ยจะเหตุเวียกงานยังไงไม่เหตุเบี่บยกแบบอยู่จะให้เงินแบบเหตุเวียกใีแบบเ้เงแบบเินแะไรก็แบบไปหน,ะแบบาน้าลี้ยงวัวเลี้ยงควายลำตอกลำสัดเอาน้องโอ้มีน้องบ้น้องลุงน้าสาวโอ้ล้านวา่าซันชาเนาะลุงน้าสาวกับน้องคือกันรทะเล <c oughs> โดยโดยโดยโอาทั้งน้องหล่าแบบเปิดใจมาดิการ้งหล่าก็มีเฟซมีไลน์เจ๊ผลอยู่บ่ โอ้แต่ทางสมุยเองแต่สิได้เอาอ่าเฟซหรือว่าลายทางนองอ่าปลายฟ้าเนาะไปแจกหนุ่มๆอาอยุเท่าใดกะลองคุยกันเบิ่งน้องหลาเนาะอ่าเฮากาสิมาแบบตัดชินเรื่องอายุรวมมันกับ่ได้เนาะเฮาต้องคุยกันก่อนเบิ่งเื่อเพิ่นอายุใหญ่แต่ว่าเพิ่นอ่าเอายังไงคืออานิสัยดีเพิ่นให้เกียรติเฮาได้ใจเย็นรับในสิ่งที่เพิ่นได้เรือพร้อมจะดูแลเฮากับครอบครัวเนาะทางน้องหลานกะคุยเนี ลมมึงนะแม่ลองไปแม่นอ่ทาทั้งนากะทั้งเอก๋กะสีได้อ่าคอโตกับก่อนเนาะตอนนี้มันก็ถือคามแล้วอ่าแล้วทั้งเอก๋กะสีวอลระยะห่างเนาะสีได้คอโตกับก่อนอ่ะสบายดีน้องล่ะโดยสบายดี